สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนส่วนใหญ่ นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาค่ะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักของคุณทั้งสามสถานะค่ะ เริ่มจากคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด จะเป็นเช่นไรในเดือนกรกฎาคมนี้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ พลังงานของคนที่มีคู่นะคะ Ten of Pentacles ค่ะ Ace of Ace of Cups ไพ่ Death Seven of Cups และ Ace of Wands ค่ะ จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ยบ่งชี้ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดหรือมีการแบกรับปัญหาอะไรหนักๆนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในด้านของเอ่อ ครอบครัวนะคะ ปัญหาในเรื่องของการเงินก็เป็นได้นะคะ เพราะดูจากสภาวะของหน้าไพ่แล้วเนี่ยมัน มันให้ความรู้สึกเหมือนกับคุณกำลังเจอกับสภาวะอะไรที่มันอึดอัดแบบบอกไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหาอะไรใหม่ๆ อยากจะหาหนทางอะไรที่มันเป็นทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่ดูเหมือนว่ายังตันอยู่ ยังคิดไม่ออกหรือยังวนเวียนอยู่อย่างนั้นว่าจะทำอะไรดีนะคะ ดูจากสภาวะหน้าไพ่แล้วคุณให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ในด้านของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันบ่งชี้ว่า มันมีความห่างเหิน หรือมันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า นิ่งกับกัน นิ่งเฉยใส่กัน อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าดูจากสภาวะความรู้สึกของคุณกับคนรักแล้ว ก็อยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ ออกในแนวไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ปัญหาอุปสรรคมีเกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้คุณคิดไม่ตกนะคะ ว่าเอ๊ะ คุณจะทำยังไง หรือจะเอายังไงต่อดีกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณขณะนี้ มาดูพลังงานของคนรักและคู่ครองของชาวราศีสิงห์กันดีกว่า Nine of Coins Nine of Pentacles ล่ะค่ะ Seven of Cups King of Pentacles Page of Cups และ Seven of Swords ค่ะ ตัวเขาเองเนี่ย ดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วเนี่ย บางทีเขาอาจจะปลีกวิเวก ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดคุณก็ได้นะคะ มีโลกส่วนตัวของตัวเขาเองค่อนข้างสูงนะคะ บางทีก็นิ่งเฉยใส่กัน มันมองถึงสภาวะของการที่จะมองหาตัวเลือกใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บางทีมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นคุณด้วย มีเรื่องที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกด้วย จากพลังงานของหน้าไพ่ของคนรักคู่ครองของชาวราศีสิงห์ ซึ่งมันทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย ซึ่งมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดี เกิดความรู้สึกระแวง เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจกับพฤติกรรมการแสดงออกของคนรักคู่ครองที่มีต่อคุณณขณะนี้นะคะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะออกมาในรูปแบบไหนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ The Hierophant ค่ะ The Magician The Fool Ten of Wands และ Princess of Cups ค่ะ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่ในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณขณะนี้ มันอาจจะมีเกณฑ์นิ่งเฉยใส่กัน ให้อิสระต่อกันนะคะ คุณอาจจะปล่อยให้เขาไปมีอิสระของเขานะคะ คุณอาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักกับการแบกรับความรู้สึกนั้นเพียงลำพังก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าครอบครัวไหนมีลูกนะคะ มีทายาทนะคะ ก็อาจจะหาความสุขกับเด็กๆ อาจความสุขกับบริวารแทนที่นะคะ ซึ่ง ในความสัมพันธ์ที่มีระหว่างกันเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้ชิดกันมากก็จะปะทะอารมณ์กัน มีปากเสียงกัน แล้วก็ทำให้ ลูกหรือบริวารเนี่ยเกิดความรู้สึกอึดอัดได้ แต่ถ้าปล่อยให้เขาไปมี โลกส่วนตัวของเขานะคะ ไม่จะไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายกับเขา ให้อิสระต่อกัน เขาก็จะรีเทิร์นกลับมานะคะ มาทำตัวดีกับคุณเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ชาวราศีสิงห์ถ้าเจอพฤติการอะไรที่มันดูแปลกไปไม่เหมือนเดิม การ การทำตัวของเขาหรือพฤติกรรมเขามันดูเปลี่ยนไปนะคะ คุณก็ถือซะว่าปล่อยให้เขาอะได้ทำอะไรตามใจเขาเต็มที่ เมื่อเขาทำอะไรตามใจเต็มที่เขาก็จะกลับมา ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณจี้เขาหรือว่าคุณจับผิดหรืออะไรต่างๆนานา มันก็จะทำให้เขาเนี่ยหมดความเกรงอกเกรงใจ แล้วก็จะแสดงออกอะไรที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกได้ง่าย เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้เนี่ยมันบ่งชี้ถึงการแบกรับเอาความรู้สึกอึดอัดนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ที่จะต้องรับสภาวะแบบนี้เพียงลำพัง เพราะดูจากพลังงานหน้าไพ่คุณค่อนข้างที่จะไปในทางลบมากกว่าในทางบวกนั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่สมหวังค่ะ สื่อสาร มีทางออก เทวดา พรหมลิขิต ไพ่ออกมาในเชิงที่ดีนะ เพราะฉะนั้นปัญหาของคุณเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะพบทางออกนะคะ มีแนวโน้มที่จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือคนที่ มี power มีศักยภาพที่ดีเข้ามาเป็นกาวใจหรือเข้ามาเป็นตัวกลางในการประสานความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณและ คนรักของคุณเนี่ย จูนเข้าหากันได้อย่างดียิ่งขึ้น บางทีนะคะ ระยะทางที่มันไกลห่างกัน มันก็อาจจะทำให้เกิดความคิดถึงซึ่งกันและกันมากขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นพลังงานในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถึงแม้ความรู้สึกของชาวราศีสิงห์อาจจะมีปัญหา มีความเครียด มีความกดดัน ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณ ตั้งมั่นในความดีที่คุณทำนะคะ สิ่งดีๆเหล่านั้นนะมันจะเป็น มันจะเป็น มันจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ปัญหาต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆ ที่คนรักคู่ครองคุณดึงเข้ามาเนี่ย เขาจะเกิดความละอายใจและพยายามที่จะ ดึงเอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ย ค่อยๆให้มันสงบลง พลังงานของไพ่ก็บ่งชี้ถึงในเรื่องของความ การมีทางออกนะคะ และความรู้สึกสมหวัง และความรู้สึกที่จะกลับมาครองคู่กัน หรือให้ความสำคัญกันได้อย่างเดิม อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่เรียกได้ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะ ถ้าคุณใจเย็นๆ แล้วก็ปล่อยให้เรื่องมันดำเนินไปอย่าง ดำเนินไปอย่างธรรมชาติอะ แล้วเดี๋ยวมันจะมี ทางออกของปัญหา มันจะคลายตัวของมันเอง แล้วเขาก็จะกลับมาทำพฤติกรรมที่ดีกับคุณเหมือนเดิม จากพลังงานหน้าไพ่ที่บ่งชี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ในสถานะของคนที่มีคู่อาจอดทนหน่อยในช่วงความรู้สึกของคุณ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากที่ทุกอย่างผ่านพ้นไป หรือปัญหาต่างๆ คลี่คลายไปแล้วนะคะ คุณจะพบเจอกับทางออกโดยคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณก็อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือคนที่คุณไม่คาดคิดก็เป็นได้นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนที่มีคู่เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีสิงห์กันแล้ว มาดูสิว่าพลังงานหน้าไพ่ของคุณเป็นเช่นไร Six of Swords Nine of Pentacles ค่ะ Queen of Swords ไพ่ The Star และสุดท้าย Ace of Coins นะคะ Ace of Pentacles นั่นเอง พลังงานของคนคบคนคุยใน period นี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่ามีความห่างไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน แต่ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสาร แต่การสื่อสารเนี่ยมันเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะ มันไม่ได้แบบก้าวกระโดดหรือไม่ค่อยมีความหวานชื่นในด้านของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เพราะดูจากสถานการณ์แล้วมันเจอกับราชินีดาบเข้ามา ก็แสดงว่าบางครั้งมันก็อยู่ในช่วงที่คุณอาจจะต้องเหงาไปบ้าง อยู่คนเดียวไปบ้าง โดดเดี่ยวไปบ้างนะคะ แต่ ทุกครั้งที่ได้พูดคุยกัน หรือทุกครั้งได้มีการติดต่อสื่อสารกัน คุณมักจะเป็นฝ่ายโอนอ่อน หรือเป็นฝ่ายที่ยอมอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้คุณยอมเหงาอดทน โดยที่คุณไม่ไปลุกล้ำหรือไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาก่อนอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณจะพยายามอยู่ในที่ของตัวเองมากกว่ารอให้อีกฝ่ายหนึ่ง take action มาดูซิว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุย Chariot ค่ะ Five of Cups The Emperor ค่ะ Knight of Cups และ The Tower ดูเหมือนคุณจะคุยกับคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ไม่เบาเลยทีเดียว แล้วเป็นคนที่ มีความ มีความหึงหวงหรือมีความยึดติดเวลาที่ถ้าเกิดว่า คุณทำอะไรที่มัน นอกลู่นอกทางหรืออะไรต่างๆนานา หรือว่าเปิดโอกาสคุยกับใครหรือว่าผิดเวลาอะไรประมาณนี้เขาก็จะแสดงอาการออกไปในทันทีเลย แต่ตัวเขาเองเนี่ยนะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอในด้านของการพูดจาหรือการคุย เมื่อเวลาที่เขาอยากคุยกับคุณ เขาก็จะ เขาก็จะมีความถี่ในการทักในการหา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาหรืออยู่ในสังคมของเขา บางทีเขาจะหายเงียบออกไปจากคุณเลย เพราะฉะนั้น ความเป็นอัศวินของเขา มันเป็นทำให้ มันเป็นทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ รู้ลิมิตเวลาอะไรของเขาได้เลย ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ถึงการมาของเขาหรือการไปของเขานั่นเองนะคะ พอบทจะมาก็จะทำท่าน่ารักพูดคุยดีหวานแหวว แต่บทจะไปก็หายแบบไร้ร่องรอยอะไรประมาณนี้ มันทำให้คุณคาดเดาเขาไม่ค่อยได้ อันนี้แหละมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่มันทำให้ดึงใจ ชาวราศีสิงห์ไม่น้อยเลยทีเดียวในสิ่งที่เขาทำและพฤติกรรมที่เขาเป็นนั่นเองนะคะอ่ะมาดูซิว่าพลังงานความรู้สึกเออไม่ใช่ความสัมพันธ์โดยรวมมันจะเป็นเช่นไรในอนาคตกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่นะคะ Ace of Wands ค่ะไพ่ The Lover Ace of Pentacles ไพ่ Judgment และ Ace of Cups ค่ะ ถึงแม้ว่าบางทีเขาจะมามาไปไปกับคุณนะบางครั้งก็เงียบหายแต่มันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารเพราะเขาก็ไม่ไม่ยอมที่จะปล่อยมือคุณไปจากความสัมพันธ์เลยนะคะดูแล้วเขาก็ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่เพียงแต่ว่าบางครั้งด้วยความที่ภารกิจหรือการงานของเขาที่ค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้เขาห่างหายจากคุณไปบ้างนะคะ ก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ถามว่าเป็นเช่นไรถ้าคาดหวังถึงในเรื่องของความก้าวหน้าคาดหวังถึงในเรื่องของความมั่นคงยังไม่มีให้แต่ถามว่าในความรู้สึกนี้มันผูกพันไหมมันผูกพันอยู่นะคะมันผูกพันอยู่เพียงแต่ว่าผูกพันแค่ความรู้สึกทางใจแต่มันอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดหรือไม่ได้ได้ผูกพันกันในความรู้สึกที่เขาเรียกว่าทางกายภาพสักเท่าไหร่เพราะมันมีแนวโน้มที่เขาเรียกว่าต้องห่างเหินหรือห่างไกลกันออกไปก็อาจจะต้องได้แค่รอคอยวันเวลาที่เขาว่างนะคะ ถึงจะมีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันหรือใช้เวลาได้พูดคุยกันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงความมั่นคงของความก้าวหน้าการขยับปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ยังไม่ได้เด่นชัดมากนักนะคะะมาดูไพ่สิ ไพ่ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่แห่งความมั่นคงแล้วก็เก็บซ่อนความรู้สึก พูดไม่ออก ตกหลุมรัก อ่ะมันเป็นความรู้สึกที่กึ่งดีกึ่งไม่ดีนะคะกึ่งดีในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกดีกับเขานะคะกึ่งไม่ดีจริงๆก็คือเขาบางทีเขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกเขาอาจจะไม่ได้พูดความรู้สึกของเขาทั้งหมดให้คุณได้รับรู้อยู่ในสภาวะที่บางทีก็น้ำท่วมปากพูดไม่ออกแต่คุณน่ะกลับชื่นชอบสไตล์ของเขากลับชื่นชอบพฤติกรรมที่เขาเป็นมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะตกหลุมรักหรืออยู่ในสภาวะที่แบบต้องยอมในสิ่งที่เขาทำนะคะเหมือนกับทฤษฎีให้อาหารนกอะไรประมาณนี้นะคะ คุณ ก็อาจจะต้องอดทนรอคอยถ้าเกิดว่าเกมรักนี้ให้เขาเป็นคน control นะคะดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์จะปล่อยให้เขาเป็นคนควบคุมและ control ในด้านของความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณอยากจะพลิกเกมคือคุณจะต้องไม่อดทนและไม่รอคอยพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดเขามามาไปไปหายหายคุณอาจจะต้องกำหนดแล้วก็ครอบเวลาให้กับเขาเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นกิจวัตรว่าควรที่จะติดต่อกันสื่อสารกัน เมื่อไหร่ยังไงนะคะพูดให้เด็ดขาดถ้าพูดไม่เด็ดขาดคุณก็จะไม่สามารถควบคุมกับความสัมพันธ์นี้ได้คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าตกเป็นเบี้ยล่างในการตกหลุมรักอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะแต่แนวโน้มความสัมพันธ์นะเขาบอกว่า มันอาจจะมีช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญนะคะ ช่วงเวลาสำคัญในที่นี้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาหายไปเนิ่นนานนะคะ ถ้าเขากลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะพลิกความสัมพันธ์นี้ให้แบบว่าเขามาตกอยู่ใน ภายใต้ การ control ของคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าตัดจบตัดจบกับเขาก่อน เพื่อให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึก ต้องเปลี่ยนตัวเองละ ต้องพัฒนาตัวเองละ ไม่ทำพฤติกรรมเดิมๆ ไม่ทำพฤติกรรมอย่างที่เราแล้วมา มันทำให้เขาคุณคาดเดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ คุณคาดเดาไม่ได้ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คุณติดอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำตัวให้คาดเดาไม่ได้สำหรับเขา เพื่อที่จะทำให้เสน่ห์แบบนี้มันไปติดอยู่ที่ความรู้สึกของเขา เพราะฉะนั้นเวลาสำคัญในที่นี้บ่งชี้ถึงในเรื่องของการแก้ไขและการปรับพฤติกรรมที่จะทำให้คุณเป็นต่อในด้านของความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ไพ่บ่งชี้ว่าในอนาคตก็มีมีเกณฑ์ที่จะมีความผูกพันกันมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำพฤติกรรมมามาไปไปโดยที่คาดเดาไม่ได้อย่างนี้บ่อยๆ คุณก็ไม่สามารถที่จะควบคุมและ control เขาได้นั่นเอง แล้วก็อาจจะตกเป็นเบี้ยล่างเขาต่อไป เพราะฉะนั้น ก็ต้องพยายาม ปรับนะคะ ปรับการคุยกันให้ลงตัวให้ได้ก่อน ถ้าลงตัวได้มันก็จะถึงว่าคุณจะสามารถพลิกเกมนี้กลับมาเป็นคนที่เป็นต่อในด้านของความสัมพันธ์กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยได้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึงคนโสดชาวราศีสิงห์กันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรค่ะ ขึ้นมาเป็นห้าถ้วยเลยใบแรกนะคะ ตามด้วย Nine of Pentacles ไพ่ Judgment Two of Pentacles และ Ace of Swords ค่ะ ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณอาจจะอยู่ไกลห่างจากเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่ยังยึดติดอยู่กับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะคะ อยู่คนเดียวมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ยังไม่สามารถลืมเรื่องที่มันอยู่ภายในใจได้นะคะ คุณพยายามที่จะตัด เรื่องราวเก่าๆหลายครั้งหลายหนแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันยังคงโยงใยอยู่ในความรู้สึกคุณ คุณพยายามที่จะ ผลักดันตัวเองหรือพาตัวเองออกไป ในที่ที่แบบว่าไม่มีความทรงจำเก่าๆนะคะ แล้วก็พยายามใช้เวลาอยู่คนเดียวมาสักระยะหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าความรู้สึกเก่าๆมันก็ยังวนเวียนเข้ามา อันนี้มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่ายังลืมเรื่องเก่าไม่ลง โสดอยู่แต่ก็ยังไม่เปิดใจรับอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ก็ยังคงยึดติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ หรือความรู้สึกเดิมๆ นั่นเอง มาดูซิว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคนโสดหรือเปล่านะคะ Five of Coins ค่ะ Ace of Swords Page of Cup Ace of Cup และ Ace of Wands ค่ะ ถ้าถามว่าคุณมีคนที่ รู้สึกดีกับคุณไหม ไพ่บ่งชี้ว่ามันมีนะ แต่ตัวเขาเองน่าจะมีอะไรที่ด้อยกว่าคุณนะคะ อาจจะด้อยกว่าในด้านของตำแหน่งหน้าที่หรือด้อยกว่าในด้านของอายุก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาเป็นเช่นไร เขาก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ พิชิตใจคุณนะ อยากที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นถึงความตั้งใจจริงของเขา แต่ด้วยความที่เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดูด้อยกว่า เขาก็เลยไม่สามารถที่จะ ที่จะผลักดันตัวเองให้ไปถึง ถึงความกล้าที่จะ ที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าเออคุณน่ะเป็นคนที่รู้สึกดีในความคิดของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะดูจากไพ่แล้วเนี่ยเขายังกล้ากลัวๆอยู่ คือใจอยากที่จะพิชิตใจนะ แต่บางทีก็ยังมีความกลัวในหลายๆเรื่องที่เขาเรียกว่ามันเป็น factor หรือมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะ แสดงออกอะไรอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ แต่เขาก็อาจจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ อาจจะเป็นบริวารหรือจะเป็นลูกน้อง หรือจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามองคุณอยากอยู่ไกลๆ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ห่างๆนั่นเองนะคะ ที่รู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกดีที่เขาเรียกว่า แสดงออกมากก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องเก็บซ่อนไว้ในใจ แต่ถามว่าห่างหายไปไหนไหม ไม่หายไปไหนนะคะ ยังแอบชื่นชม แอบชื่นชอบ แต่ด้วยความที่เหมือนกับ คุณน่าจะเป็นคนที่มีตัวเลือกหรือ มองหาอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้คนคนนี้ที่ชื่นชอบชื่นชมคุณน่ะ ก็คงจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวและเจียมตัวอยู่ในที่ของเขานั่นเองนะคะ ถ้าคุณสังเกตให้สังเกตดีๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ ยอม ความคิดยอมคุณอยู่ตลอดเวลา หรือบางทีคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ ขอความช่วยเหลือเขามันจะช่างง่ายดายมากนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็แอบชอบแอบรู้สึกดีกับคุณคุณชาวราศีสิงห์นะคะ อ่ะมาดูซิว่าไพ่ Oracle จะบ่งชี้อะไรอีกนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกค่ะ แบ่งปัน บริวารช่วยเหลือ กล้าหาญ <laughs> และมั่นคง อืม คุณราศีสิงห์ก็ลองไปสังเกตดูแล้วกันนะ เพราะว่าเขาน่าจะเก็บซ่อนอารมณ์และซ่อนความรู้สึกที่ความรู้สึกดีที่มีต่อคุณคุณไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แต่เวลาที่คุณขอความช่วยเหลืออะไรกับเขา เขาจะ ช่วยคุณอย่างเต็มที่นะคะ แล้วเป็นคนที่คอยผลักดันหรือเป็นคนที่คอยเขาเรียกว่าเป็น backup ให้กับตัวคุณในด้านของ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างๆ คุณสามารถที่จะพึ่งพาเขาได้นะคะ แต่เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความกล้าหรือเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวในแง่ของการทำงานในหลายต่อหลายเรื่องในสิ่งที่คุณแสดงออกมา มันทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ประทับอกประทับใจ และไอ้ความรู้สึกนี้มันยังคงอยู่กับเขาอยู่เรื่อยๆ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง หรือเป็นคนที่มีความ มั่นอกมั่นใจในแง่ของการทำงาน เป็นคนที่เอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆนานาได้อย่างดี มันก็เลยทำให้คุณดูเป็นคนที่เก่งที่แกร่งในสายตาของคนคนนี้ที่แอบชื่นชอบคุณอยู่เพียงเงียบๆเพียงลำพัง แต่เขาก็จะเป็นบริวารคอย support คอยช่วยเหลือคุณได้อย่างดี เนื่องจากว่าเขาน่าจะ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่น่าจะเป็นคนที่มีความด้อยกว่าคุณ ไม่เรื่องของฐานะ ไม่เรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ก็เรื่องของอายุอะไรบางอย่างที่ด้อยกว่าคุณ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรอย่างเต็มที่ ฉะนั้นคุณคุณชาวราศีสิงห์ถ้าลองรอบสังเกตดูก็อาจจะมีคนที่คุณ คอยช่วยเหลือคุณอยู่แบบ ลับๆอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะ ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์แหละว่าจะเปิดรับความรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่า แต่ถ้ามันมีความต่างกันในเรื่องของอายุมากเกินไป มันก็ทำให้คุณคิดเยอะด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเก่งคนแกร่งที่เขาเรียกว่า แคร์สังคมนะคะ คุณก็อาจจะไม่ ไม่ยอมรับความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันในด้านของอายุเข้ามาก็เป็นได้ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าในพีเรียดนี้ รา ราศีสิงห์ในสถานะของคนโสดนะคะ คุณมีคนมาแอบชื่นชอบคุณนะคะ มีคนมาแอบรู้สึกดีกับคุณ มันก็อยู่ที่คุณแหละว่าคุณจะเปิดรับหรือไม่เปิดรับ ถ้าไม่เปิดรับก็แค่ปล่อยผ่านพลังงานนี้ก็จะตกไปในที่สุดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเจอเรื่องดีๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คุณคุณชาวราศีสิงห์เกิดความรู้สึกกระชุ่มกระชวยในหัวใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะนะคะ โอเค ฝากกด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเอง สำหรับในวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย